น้ำนะคะจิราพร สินธุไพรค่ะ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดร้อยเอ็ดเขต 5 พรรคเพื่อไทย กรรมการบริหารพรรคเพื่อไทยค่ะ soft power มันตรงข้ามกับ hard power ใช่ไหมคะ ซึ่ง hard power ปัจจุบันเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในเทรนด์โลกแล้ว การใช้อำนาจขู่เข็ญบังคับเนี่ยไม่ได้อยู่ในกระแสของโลกแล้ว ทีนี้ soft power เนี่ยที่บอกว่าตรงข้ามกับ hard power ก็เพราะว่ามันเป็นการใช้ความละมุนละไม ความสุนทรียะ เป็นที่เขาบอกว่าเป็นอำนาจอย่างอ่อนนะคะค่อยๆเข้าไปแทรกซึมปรับเปลี่ยนมุมมองพฤติกรรมของคน ให้คล้อยตามหรือปฏิบัติตามเราโดยที่ไม่จำเป็นต้องใช้ การกดดันทางเศรษฐกิจไม่ได้ใช้อำนาจทางทหารเข้าไปบังคับขู่เข็ญ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าหลาย ๆ ประเทศเนี่ยก็มีการใช้ soft power เพื่อจะยกระดับเศรษฐกิจการเมืองสังคมของประเทศของตัวเอง แล้วก็หลายประเทศก็ประสบความสำเร็จในการดันให้ soft power มีพลังจนสามารถเปลี่ยนยกระดับประเทศได้ในระดับนั้นนะคะ ถ้าพูดในเรื่องว่า soft power มันไม่ใช่ทางเลือกแต่เป็นทางรอดในการที่จะสร้างเศรษฐกิจของประเทศไทยในอนาคตเนี่ยต้องเรียนว่าเท้าความไปเกือบประมาณ 20 ปีที่แล้วสมัยยุคไทยรักไทยอะค่ะตอนนั้นเนี่ยประเทศไทยเราเองอะค่ะพึ่งพาการส่งออก 70%ใช่ไหมคะแต่ว่าใน 70%นั้นที่เป็นการส่งออกส่วนใหญ่มันเป็นสินค้าที่ต่างประเทศเข้ามาลงทุนแล้วก็สร้างฐานการผลิตในประเทศ แล้วไทยอยู่ในฐานะเป็นประเทศรับจ้างผลิตก็คือเป็น OEM ไม่ได้เป็นสินค้าของเราเองอะค่ะทีนี้มันต้องแข่งขันกันในเรื่องต้นทุนค่อนข้างหนัก ถ้าในอนาคตมีประเทศที่มีศักยภาพด้านต้นทุนที่ดีกว่าเรา ก็จะทำให้เราสูญเสียขีดความสามารถทางการแข่งขันได้ ซึ่งในตอนนั้นนะคะประมาณเกือบ 20 ปีที่แล้วเนี่ยมันมีหลายประเทศที่เริ่มจะเปิดรับการลงทุนจากต่างประเทศ แล้วก็สร้างนโยบายเพื่อดึงดูดการลงทุนที่เป็น FDI เข้ามา ทั้งในอาเซียนเองก็ตามหรือในทวีปเอเชียเองก็ตาม ก็ทำให้ตอนนั้นนะคะท่านดรทักษิณชินวัตรแล้วก็รัฐบาลยุคไทยรักไทยค่ะเริ่มที่จะ มีแนวคิดในการวางรากฐานประเทศที่จะสร้างให้เกิดเป็นเตรียมพร้อมประเทศให้เข้าสู่เศรษฐกิจสร้างสรรค์ที่ว่าเป็น Creative Economy ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญที่จะทำให้เกิด Soft Power ที่มีพลังได้ ตอนนั้นนะคะเราเคยมี Soft Power มาแล้วก็คือเป็นการเอาอาหารไทยอะค่ะเป็น Soft Power ที่เชื่อมไทยกับประเทศหลายประเทศทั่วโลก ก็ส่งออกอาหารไทยไปตอนนั้นก็คือทำให้เป็นการเปลี่ยนภาพลักษณ์ประเทศ มันเกิดเป็นคำพูดที่บอกว่ามันคือเป็น gastro diplomacy ก็คือเป็นการทูตผ่านอาหารทำให้หลายประเทศทั่วโลกรู้จักประเทศไทยผ่านอาหาร เปลี่ยนภาพลักษณ์ของประเทศไทยในสายตาชาวโลกก็ตอนนั้นส่งผลโดยตรงทำให้การส่งออกวัตถุดิบของไทยอะค่ะเพิ่มมากขึ้นคือตอนแรกต่างประเทศเนี่ยเรามีร้านอาหารไทยอยู่ประมาณ 5,000 ร้านทั่วโลกใช่ไหมคะหลังเกิดนโยบายมันมี ร้านอาหารไทยในต่างประเทศเพิ่มขึ้นเป็นประมาณ 15,000 ร้านทั่วโลก มันทำให้การส่งออกวัตถุดิบของเรามันเติบโต แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยยังช่วยดึงดูดการท่องเที่ยวจากต่างประเทศเข้ามา ตอนนั้นมีนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นประมาณ 200%แล้วก็ แปลกใจเลยค่ะว่าพอไปอ่านย้อนหลังก็คือเรากลายเป็นต้นแบบในเรื่องการทำ gastro diplomacy ให้กับประเทศเกาหลีใต้ด้วยซ้ำซึ่งตอนนี้ประเทศเกาหลีใต้ก็คือประสบความสำเร็จในการทำ soft power ใช่ไหมคะ หลักๆเลยคือทางประเทศเกาหลีใต้ค่ะเขามีการวาง knowledge infrastructure คือการ พัฒนาทุนมนุษย์ทรัพยากรมนุษย์ของเขาเตรียมความพร้อมไว้ก่อนที่เขาจะเริ่มทำนโยบาย soft power อย่างจริงจังด้วยซ้ำนะคะแล้วก็ประการต่อมาก็คือว่าทางประเทศเกาหลีใต้เองอะค่ะเขามีนโยบายที่ให้เอกชนเป็นตัวนำแล้วรัฐบาลมีหน้าที่คอยสนับสนุนคอยอำนวยความสะดวกให้ทั้งในแง่ของกฎหมายในแง่ของงบประมาณเองอย่างอุตสาหกรรม content industry ของประเทศเกาหลีใต้ค่ะตอนเริ่มแรกเขาอาจจะเริ่มจากซีรีส์ใช่ไหมคะเริ่มจากภาพยนตร์พอเริ่มประสบความสำเร็จเขาก็มาต่อยอดที่เป็นอุตสาหกรรมเพลงปีนึงๆเนี่ยในเรื่องอุตสาหกรรมเพลงของเขาอ่ะเขาลงทุนสนับสนุนค่ายเพลงเนี่ย เข้าใจว่าเป็นหมื่นล้านบาทนะคะเพื่อจะสนับสนุนให้เขาสามารถที่จะมีศักยภาพที่จะต่อยอดพัฒนาแล้วก็ส่งออกไปยังต่างประเทศได้แล้วก็ มันมีความต่อเนื่องของนโยบายอันนี้สำคัญเพราะว่าอย่างโครงการที่บอกว่าครัวไทยสู่ครัวโลกใช่ไหมคะที่เป็นการส่งออกอาหารของประเทศไทยเนี่ยหรือแม้การตั้งองค์การมหาชนอย่าง OKMD เองเราเริ่มพร้อมๆกันกับเกาหลีใต้นะคะเป็นช่วงเวลาใกล้เคียงกันแต่กลายเป็นว่าวันนี้เขาประสบความสำเร็จเพราะว่าประเทศเขาเป็นประเทศที่เป็นประชาธิปไตยมันเกิดการต่อเนื่องของนโยบายแต่สำหรับประเทศไทยเราเองจะเห็นว่าเริ่มต้นใกล้เคียงกันแต่สุดท้ายมันสะดุดหยุดลงเพราะว่ามีการทำรัฐประหารถึง2ครั้งตั้งแต่ปี 2549 แล้วก็ปี 2557 ซึ่งทุกครั้งหลังที่มีการทำรัฐประหารนะคะทางฝ่ายผู้มีอำนาจที่นำโดยทหารเนี่ยจะเข้ามาตรวจสอบนโยบายของรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งแล้วก็พยายามที่จะยุบองค์กรต่างๆที่ได้ทางรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นไทยรักไทยพลังประชาชนเพื่อไทยได้วางเอาไว้โดยเฉพาะอย่างถ้าได้ติดตามข่าวอย่างศูนย์หน่วยงานภายใต้ OKMD เอง TCDC ก็มีหลายครั้งพยายามที่จะยุบองค์กรแล้วก็มีการตัดงบประมาณลงไปทำให้ไม่สามารถที่จะดำเนินการได้เต็มศักยภาพเพราะฉะนั้นนี่คือโอกาสที่เราเสียไปนโยบายดีๆที่ต้องสะดุดหยุดลงเพราะเรื่องปัญหาทางการเมืองในประเทศของเราด้วยค่ะ